สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังใส่เสื้อสีเขียวของซิงเกิลสองห้าหกห้าอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าเรายังคงอยู่กับวง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับแล้วก็ เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็ตามปกนั่นแหละครับผมจะพูดถึง น้องๆแก๊งหนึ่งที่ผมว่าโดดเด่นและก็เฉิดฉายมากๆในงาน MATSURI นะครับแล้วก็เป็น น้องๆแก๊งนี้เนี่ย ค่อนข้างโดดเด่น มากๆมาตั้งแต่ ก่อนงาน MATSURI และแล้วก็งานในครั้งนี้ก็เราก็จะได้เห็นเลยว่าน้องๆ โชว์ฟอร์มได้ประทับใจมากๆจริงๆนะครับก็คือ น้องๆ แก๊งโจ๊ะโละนั่นเองนะครับถามว่าน้องๆแก๊งโจ๊ะโละเนี่ย ประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับเอาเอาแค่ในงาน MATSURI เท่านั้นนะครับงานอื่นไม่เกี่ยวนะครับก็จะประกอบไปด้วย น้องพิมพรวารินวงศ์ตระกูลกิจนะครับ น้อง ลาตินพิมนาราร่ำรวยมั่นคงนะครับน้องพันธ์ วัชรีด่านผาสุกุลแล้วก็น้อง เจเจ สุภาพิษศรีไพโรจน์นะครับก็ทั้งสี่คนเนี่ยเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท ด้วยกันทั้งนั้นนะครับแล้วแต่ละคนก็ มีความโดดเด่นเฉพาะตัวทั้งสี่คนเลยนะครับอ่ะผมไล่ไปถึงผลงานสั้นๆของน้องๆแต่ละคนก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงาน MATSURI นะครับอ่ะไล่ไปที่ น้องพิมพ์นะครับโอชีของผมเลยคนนี้นะครับน่ารักน่าเอ็นดูมากๆนะครับน้องพิมพ์เนี่ยอ่ะผลงานโดดเด่น ล่าสุดเลยก็แล้วกันก็คือ อ่าติดอันดับที่ห้าในงาน General Election ใช่ไหมครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย น้องก็ยังมีรายชื่อติดเซบสึของวง อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ติดครั้งแรกครั้งเดียวอะไรกันก็ติดมาตลอดเลยก็แสดงให้เห็นเลยว่า น้อง มีคุณภาพสูงมากๆนะครับคนที่สองน้องลาตินเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายิ่งโตก็ยิ่งเฉิดฉายนะครับน้อง น้องเป็นเด็กที่ ขยันนะนะครับแล้วก็ ตอนเข้าวงมาใหม่ๆเนี่ยไปค่อนข้างเข้าไปเรียนรู้ สิ่งดีๆจากแคปออมมาเยอะมากๆนะครับพอโตนี่ก็แบบฉายความเป็นผู้นำแบบแคปแคปออมได้ ได้ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ คนที่สามน้องพันธุ์นะครับน้องพันธุ์นี่ก็ เหมือนถอดแบบมาจากน้องซัดจังเลยนะครับขยันใจสู้ อดทนแล้วก็ร้องเต้นดีมากๆเต้นสวยนะครับเขาบอกว่าลายเต้นนี่เหมือนรีนะเลยแล้วก็เป็น member หนึ่งในแปดคนของวง CGM48 ที่ยังติดเซบสึมาทุกครั้งไม่เคยหลุดเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายน้อง เจ เจ นี่ก็เป็นสายซับของวงอย่างแท้จริงนะครับนอกจากที่ จะช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงทำกับข้าวให้ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องในวงกินแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยเป็นแบบ คอยดูแลคอยปลอบใจ ทุกคนในวงอีกด้วยนะครับก็ถือว่าแต่ละคนมีจุดเด่นเฉพาะตัวที่มารวมตัวกันแล้วมัน มันดูผสมกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ในงาน MATSURI ในครั้งนี้เองเนี่ยด้วยความที่วง CGM48 เนี่ยเขาไม่ได้ fix ว่า อ๋อ จะมาต้องมาจับฉลากเพื่อเกลี่ยกันหรืออะไรยังไงครับเขาเขาแค่บอกว่าให้ไปจับกลุ่มกันตามอัธยาศัยแต่ว่าต้องมีน้องๆรุ่นสองอยู่ในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ ใครฟอร์มทีมกับอะไรเนี่ยก็ก็ฟอร์มทีมกันได้ง่ายขึ้นก็ ลงตัวมากขึ้นนะครับแก๊ง โจโลเนี่ยเขาก็เลยกอดกันเลยสี่คนนะครับมาทำงานด้วยกันแล้วก็ เราก็จะได้เห็นเลยว่า น้องๆอ่ะเขาไม่ได้แบบ รวมตัวกัน เพื่อเฮฮา เถิดเทิงทิ้งน้องน้อยอย่างเดียวอ่ะแต่เขารวมตัวกันแล้วเขา เขาทำงานกันเป็นทีมเวิร์กมากๆแล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีจริงๆนะครับเอาอันนี้เอาเท่าที่ผมเห็นในงานนะเรื่องอื่นผมไม่รู้นะครับเอาแบบ คนที่โดดเด่นที่สุดในบูธละกันก็คือน้องเจเจนะครับเพราะว่า อ่ะด้วยความที่น้อง มีความรู้เกี่ยวกับการทำกับข้าวมีฝีมือเกี่ยวกับการทำกับข้าวทำอาหารทำโน่นทำนี่ใช่ไหม น้องก็ ตัดสินใจโชว์ฝีมือการทำอาหารของตัวเอง อีกครั้ง นะครับซึ่ง เราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะอ่ะเจเจเคยออกรายการ อ่าทำกับข้าวที่มาก่อนก่อนเข้าวงอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็บอกว่า อาหาร ฝีมือเจเจอร่อยมากนะ member เขาก็บอกแต่ว่า เราก็คือแฟนคลับเราก็ไม่รู้ไงว่าอร่อยคืออร่อยยังไงอ่ะคราวนี้ผมก็เลยแบบ อยากไป ลอง อาหารฝีมือเจเจมากๆนะครับก็คือเกี๊ยวกรอบในบูธนี้นั่นเองก็ไปซื้อมากินดูแล้วก็รู้สึกโอ้โห โคตรอร่อยอ่ะเป็นเกี๊ยวกรอบที่ อร่อยมากอร่อยจริงๆปกติกินเกี๊ยวกรอบร้านอื่นก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะนะแต่แบบอันนี้คือแบบกรอบแล้วแบบสด แล้วรู้สึกแบบ มันฟินมากๆอ่ะรู้สึกเลยว่าแบบโอ้โหเจเจพิถีพิถันในการทำเกี๊ยวกรอบมากจริงๆนะครับก็ถือว่า ว้าว สมราคาจริงๆนะครับฉายาเชฟเจที่ได้มานะครับอ่ะมากันที่คนต่อไปนะครับก็คือน้อง ลาตินนะครับสำหรับน้องลาตินเนี่ยผมประทับใจน้องตั้งแต่งาน MATSURI ครั้งที่แล้วแล้วนะครับบูธมัตสึรวยเนี่ยโอ้โหลาตินเนี่ยเป็นคนที่ ผมแบบ ว้าวน้องเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอคือ คือตอนมัตสึรวยคราวที่แล้วเนี่ย member เขา เออไม่ใช่ member บูธมัตสึรวยเนี่ยคนเขาจะต่อคิวเยอะมากๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นวันแรกน้องก็ยังจัดระบบไม่ดีพอก็ทำให้แบบจะมี แฟนคลับกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่มาต่อคิวเนี่ย ต้องยืนรอเวลานาน ขณะที่กลุ่มใหม่ก็เข้ามาอะไรเงี้ยลาตินก็เลยมาเดินมาถาม ทางหน้าบูธเลยถามแฟนคลับข้างหน้าบูธเลยว่าอยากจะให้หนูจัดการด้วยวิธียังไงดีเพราะว่าหนูก็เป็นเด็กอยู่หนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงหนูควรจะทำอย่างนี้ดีไหมครับพี่ๆโอเคกันไหมคะคือแบบ น้องก็ไม่ได้แบบตัดสินด้วยตัวเองไงก็แบบมาถามแฟนคลับก่อนว่าอย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยอ่ะที่แบบน้องตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยซึ่งเออก็คงได้แคปออมอย่างเต็มๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ มางานเนี้ยน้องก็ทำหน้าที่ดูแล ในเรื่องของเข้าตอนที่ผมเข้าไปนะน้องดูแลในเรื่องของ อ่า เอาเกี๊ยวกรอบมาแล้วก็ใส่ผักใส่ น้ำจิ้มอะไรพวกนี้ผมก็ยืนคุยกับน้องอยู่ก็แบบเฮ้ยก็เห็นแบบน้องทำคล่องแคล่วดีนะแล้วก็ ถามน้องว่าเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยน้องก็บอกว่าเฮ้ยรอบนี้ก็เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยมากเหมือนคราวที่แล้วอันนี้ดูแบบ เอ่อคราวที่แล้วเรามี ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยตอนนี้มีประสบการณ์มากขึ้นเลยผมก็รู้สึกแบบเออน้องก็ คุยดีนะแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่แล้วมาปรับกับงานนี้ได้ดีมากๆนะครับอ่ะมากันที่คนต่อไปนะครับ ก็คือน้องพันธ์นะครับน้องพันธ์เนี่ยค่อนข้าง ประทับใจนะครับคือ ผมอะชอบชื่นชมน้องอยู่แล้วล่ะเพราะว่าน้อง อ่ะน่ารักแล้วก็ ร้องเพลงอ่าร้องเพลงเก่งเต้นเก่งเต้นเก่งมากๆแล้วก็ที่สำคัญที่แบบ ดึงใจผมไปเต็มๆเลยก็คือ น้องคามิพี่ซัดจังผมชอบซัดจังมากๆผมน้องผมก็เลยแบบอ่ะใครชื่นชมซัดจังผมก็เอ็นดูน้องด้วยแหละนะครับแล้วก็ งานนี้เนี่ยก็เห็นน้องพันธุ์แบบอ่ะตอนผมเข้าไปคือน้องพันธุ์ทำหน้าที่ในส่วนของบูธโซนไอติมเนาะคอยตักท็อปปิ้งอะไรต่างๆให้ก็ดูพูดจาฉะฉาน น่ารักดีนะครับคือ น้องดูละเอียดนะในการตักท็อปปิ้งตักอะไรดูน้องแบบใส่ใจอ่ะไม่ได้แบบ ตัก แบบส่งๆอ่ะน้องแบบเลือกพิถีพิถันด้วยนะว่าเอ้ยชิ้นไหนดีอันไหนดูสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ถามตลอดนะครับก็เลยแบบ เออประทับใจในตรงนี้นะแล้วก็อีกอันอีกเรื่องนึงที่ประทับใจส่วนตัวมากเลยก็คือน้อง จำผมได้ด้วยน้องบอกว่า อ่าน้องอ่าพี่หนูเห็นพี่อยู่ในคลิปนะอะไรเงี้ยผมแบบโอ้โหดีใจอะแบบ อ่ะ member ตามคลิปติดตามคลิปผมอยู่แล้วจำผมได้มันก็ดีใจใช่ไหมเออเราก็ไม่ได้ออกไปแนะนำตัวเองอะไรด้วย น้องทักขึ้นมาเองอย่างเงี้ยก็ดีใจนะครับเออผมก็แบบ เออแล้วก็ถามน้องด้วยได้เจอพี่สัจจังยางน้องก็บอกว่า เจอแล้วเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยดีนะครับสักอ่าน้องพันธุ์เนี่ยแบบ เวลาเข้ากรุงเทพมาก็จะไปหาสัจจังไปรายงานตัวสัจจังตลอดเลยผมว่าเป็นเรื่องที่ดี มากๆนะครับแล้วก็มาปิดท้ายที่น้องพิมพ์นะครับคนนี้โอชิ ของผมเลยชอบมากๆนะครับน้องพิมพ์เนี่ยจะอยู่ในส่วนของเล่นเกมนะครับก็ทำให้ ผมไม่ค่อยได้คุยกับน้องเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ไปเล่นเกมนะครับแต่ว่า พอช่วงที่รับของจากลาตินเสร็จก็จะไป แซวน้องพิมพ์เล็กนึงนิดนึงอะก็อยากคุยกับน้องแหละเนาะก็ น้องก็ เหมือนเดิมอะ คือน้องจำผมได้อยู่แล้วไงเวลาผมไปจับมือน้องทูช็อตอะไรกับน้องเนี่ยน้องจะแบบโบกมือให้ก่อนยิ้มให้ก่อนเลยแบบคือน้อง น้องน่าจะติดตามผลงานผมอยู่แหละนะก็เป็นเรื่องที่ดีใจมากๆแล้วก็รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องก็ โบกมือทักทายเฮฮาเหมือนเดิมแล้วผมก็สังเกตอยู่นะว่าแบบ เฮ้ยพิมพ์เป็นยังไงบ้างในบูธนี้พิมพ์ก็ ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับคือ ดูรับผิดชอบงานที่ได้รับมาอย่างทะมัดทะแมงพูดคุยกับแฟนคลับโอภาปาใสสดชื่น ดีมากๆนะครับก็ เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเฉิดฉายขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็นี่ก็คือ ผลงานทั้งสี่ คนของแก๊งโจโลในงาน MATSURI นะครับซึ่งมันก็ทำให้ บูธเนี่ยออกมา อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับผมเท่าที่ผมถามทุกคนมาทุกคนเข้าไปใน บูธนี้ทุกคน happy ทั้งนั้นนะครับอาหารอร่อยน้องๆต้อนรับดีไอติมอร่อยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของบูธ มารองรวยนะครับใครมีโอกาสได้ไป สนับสนุนบูธนี้ก็เข้ามา แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ